สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม แอดมินก็ห่างหายการลงคลิปมานานพอสมควรนะ วันนี้กลับมาแล้วครับ กลับมาพร้อมกับซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ ดลพรสินโพ ยูฟ่า กับตำแหน่งตัวเซต เธอยูฟ่าเนี่ยกำลังฝึกกำลังหัดกับตำแหน่งตัวเซตนะครับ และก็มาฝึกในนามของทีมชาติชุดใหญ่เลย ในรายการ ซี วี League นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์ กับสนามที่สองนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็ยูฟ่าลงมาเซตเป็นตัวจริงเลย แอดมินก็นำผลงานของยูฟ่ามาฝากทุกคนกันครับ ว่าจะเซตดีถูกอกถูกใจทุกคนหรือเปล่า ยังไงก็ติดตามผลงานของยูฟ่าดลพร แล้วก็นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้นะครับ ในรายการ ซี วี League นะ แล้วก็กดติดตามช่อง Hot Volleyball ไว้ เนี่ยกลับมาแล้วทุกคน โอเค